เราต้องไปหาพื้นที่ทำเลที่มันดีๆเฮ้ยตรงนั้นมีอะไร ฟักยูเอ้ยไม่ใช่ฟักทอง อุ้ยโดนแล้วหนึ่งดอกนี่เราก็มีเนื้อเนื้อแกะอยู่ เราต้องหาที่สร้างบ้านที่มันดูดีๆ ที่มันทำเลดีๆ ริมน้ำ อุ้ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่โอ๊ตจะมาเล่นเกม Minecraft ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสาม โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผม อ่าก่อนแรกเลยนะครับ เราจะเล่น Minecraft ธรรมดาไม่ได้ จะเล่น Survivor มันไม่ได้นะครับ มันอ่อนไป เราต้องเล่น Hardcore โอเคเสร็จแล้วก็สร้างโลกกันเลย นี่กระตุกไหมเนี่ย ไม่รู้คอมพี่จะไหวหรือเปล่านะครับพอดีเปลี่ยนคอมใหม่นะครับปกติใช้โน้ตบุ๊กอันนี้ใช้ COMPUTER นะครับผม ไปต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยวะเนี่ยเออ เอโอ้โหมาถึงก็มืดเลยนะตอนเช้าเลย อันนี้คือ skin ของพี่นะสุดเท่ skin เดิม เพิ่มเติมก็คือหน้าหล่อเหลาเอาการเหมือนเดิมโอเค เราพี่ว่าเรารีบ เอ่อรีบตัดไม้ทำลายป่ากันดีกว่า อุ้ยเอาแล้วหนึ่งดอก ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปรอดนะฮะในคืนนี้คืนแรกนะครับผม ในคืนแรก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 โอ้โหจะมีท่าทำไมวะท่าคุณคุณ ตัดไม้กันก่อนเลยนะฮะ เพื่อที่จะเอาไม้ไปสร้างบ้าน ถ้าเกิดเราไม่มีไม้ เราก็จะสร้างบ้านไม่ได้ และเราก็จะต้องโดน โดนผี ฆ่าแน่นอน นี่เราก็ได้ไม้แล้วเสร็จแล้วก็เอาไม้ไปนี่ใส่ไฟนี่แปรรูปไปเลย เอาอย่างแรกที่เราต้องมีก็คือดับแสดงที่ครับ ทำไมเราต้องมีที่คราฟเพราะว่าเราจะต้องคราฟพวกของต่างๆ เพื่อที่เราจะเอาไปสร้างเป็นอาวุธ สร้างเป็นขอสร้างเป็นอันนี้ก่อนจอบก่อนเลยนะอย่างแรกเลย คือ ทำไมต้องสร้างจอบก่อนเออเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังนะ ดูไปเรื่อยๆนะครับผมทำไมต้องสร้างจอบ เราจะต้องเอาจอบเนี่ยไป ไปขุดไปหาหินแบบนี้ ก่อนเลยเพื่อที่จะให้อยู่ รอดภายในคืนแรกเราต้องมีอาวุธพร้อมมือดาบ มีจอบมีอะไรที่มันเป็นที่มันไวอะครับผม เราจะต้องใช้คราฟจอบหินดาบหินอะไรพวกนี้ มันจำเป็นมากเลยดูแบบนี้ปุ๊บปุ๊บก็ได้ปุ๊บ นะครับสองอันเพื่อเอา stick มาเอา stick มาเสร็จแล้วเอาเอาอะไรวะนี่เอาหินมาทำเป็นจอบตัวนี้เห็นไหมจอบนี้ส่วนจอบอันนี้กากากก็โยนทิ้งไปเลยใช้แล้วอุ้ย ใช้ทำไมใช้อันนี้ดีกว่าจอบหินสุดเท่ และหล่อเหลาเอาการ เออพี่ว่าจะโดนผีฆ่าตายก่อนไหมเนี่ยมันจะพูดมาก รีบก่อนรีบก่อนปุ๊บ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 เราต้องรีบทำเวลาอย่าช้านะเดี๋ยวช้าแล้วเดี๋ยวมันจะมืดนะแค่นี้มันก็จะมืดแล้วจะมืดอะไร เพิ่งจะเช้านะครับผม ปึ๊บนี่เราไม่รู้ได้เท่าไหร่ได้ประมาณนี้เราก็เอาไป craft stick เอามาเยอะๆเลยเพราะเราจะต้องเอาอาวุธให้มันครบเซตเอาดาบดาบดาบต้องมีดาบต่อไปแล้วก็เป็นอะไร เป็นพลั่วนะฮะเอาไว้ตีหน้าเพื่อนเอ้ยไม่ใช่ ไว้ต่อไปเป็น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 ขวานนะครับต่อไปเป็น ที่อาจจะเร็วไปหน่อยนะฮะเร็วก็ยังไงก็เดี๋ยวพี่เออแปะลิงก์ครับไว้ด้านล่างนะก็ไปฝึกครับเอาเองนะครับผม นี่ประมาณนี้อันนี้ก็คืออะไรนี่ stone hoe เอาไว้ทำทำอะไรวะ ทำเอาไว้ปลูกข้าวนะครับเออนั่นแหละ เอาตามที่ทุกคนเข้าใจนะครับผม ใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับแต่พี่เข้าใจก็พอนะครับ นี่รีบๆขุดพอเราเอาแค่ยี่สิบสามพอแล้วอย่าไปเอาเยอะแยะอะไรมากมายให้สร้างอันนี้ได้นี่เตาผิงผิงผิง furnace อ่านถูกป่าวะเออขอให้อ่านถูกเถอะ นี่แค่นี้ก็พอแล้วเอ้ยเราจะแกะ แกะสำคัญต่อชีวิตเราเพราะเราจะต้องเอาแกะไปสร้างเตียงเพื่อเอาชีวิตรอดในคืนแรกทุกคนเราจะต้องฆ่ามันอย่าไปสงสารมัน นี่ฆ่าแกะฆ่าแกะตัดชีวิต เราต้องการแกะอีกตัวหนึ่งสังเวยเพื่อที่จะสร้างเพื่อที่จะคราฟเตียงคราฟเตียงนี่ได้แล้วสามอันก็พอแล้วทุกคนสำหรับในการคราฟเตียงในครั้งนี้แต่ว่าไม้ไม่พอเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งวางไปเอาไม้ตรงนู้นก่อนเอาแล้วกูจะทิ้งทำไมวะเนี่ยโอ้ ช่างมาช่างแม่งเออช่างมันเถอะครับผม โอเคนี่เราก็ได้แล้วนี่ได้ไม้แล้ว ได้ไม้แล้วก็เอามาสร้างเตียงแบบนี้วางล่างสามอันวางตรงกลางสามอันเอาไม่ใช่ผิดอันนี่ต้องสลับกันแบบนี้ปึ๊บแท็บแสดงเราก็จะได้เตียงสีขาว white bed สุดเท่ อลังการงานสร้าง จะเล่นใหญ่เพื่ออะไรวะเนี่ย รอแป๊บต่อไปเราต้องตีไม้ต่อนะฮะเพื่อที่จะเอาไม้ไปสร้างบ้านไม่งั้นเราจะไม่มีไม้สร้างบ้าน ปึ๊บปึ๊บเออเมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกว่าพี่เห็นเหมือนพี่จะเห็นอะไรดำๆนี่ทุกคนมันคือแร่นะ แร่เราจะไปเอาแร่กันแล้วเราจะถือ ถือข้างข้างนี้แม่งถือข้างขวาแล้วกัน ไปเอาแร่กัน ดูซิว่ามันคือแร่อะไร แทบแทดมได้แล้วทุกคนมันคือโค แร่ถ่านโง่ๆเออมันไม่โง่หรอกมันก็เอาไปจุดไฟมีประโยชน์ได้นะ ก็มีประโยชน์แค่ตอนแรกนั่นแหละ เออนี่อันนี้ก็คือทองแดงหรือเปล่า Raw copper คืออะไรอะ raw copper อาจจะเป็นทองแดงนะทุกคนเอาทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะ copper ทองแดงไม่รู้ทำอะไรได้เหมือนกันนะมามาครับเวอร์ชันใหม่เพราะผมไม่ได้ติดตามมานานแล้วอันนี้มันเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเก้าจุดสามเนี่ยท่องมาท่องมาเป๊ะทุกคน เฮ้ยเราต้องเมื่อกี้เราเจอแร่อะไรอะไรเนี่ยอันนี้คือแร่อะไร ไม่รู้เหมือนกันเอาไม่ใช่ไม่ใช่แร่อะไรใดๆทั้งสิ้น เพื่ออะไรวะ รู้สึกว่าทำไมท้องฟ้ามันมืดๆวะ เราจะต้อง รีบสร้างบ้านเลยทุกคนอย่าช้าผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมจะช้าช้าเกินไปแล้วต้องรีบสร้างบ้านแล้วจะกระโดดเองทำไมวะเนี่ยโอ้ย พอดีผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะทุกคน อาจจะ งงงงงวยหน่อยเราต้องไปหาพื้นที่ทำเลที่มันดีๆเฮ้ยตรงนั้นมีอะไรฟักยูเอ้ยไม่ใช่ฟักทอง อุ้ยโดนแล้วหนึ่งดอกนี่เราก็มีเนื้อเนื้อแกะอยู่เราต้องหาที่สร้างบ้านที่มันดูดีๆที่มันทำเลดีๆริมน้ำ ดีไหม ริมน้ำดีไหมทุกคน เฮ้ยตรงนู้นก็ เอาแบบประมาณนี้แล้วกันริมน้ำกำลังดีนะโอเคโอเค รีบรีบรีบปุ๊บนี่เราได้ไม้มาสี่หกแล้วเอาฟักทองไปดีกว่า เผื่อที่จะไปจุดไฟได้นะ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะจุดไฟได้ยังไงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่ามันต้องจุดได้แหละ ถ้าจุดไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็แค่นั้นเองจะพูดเพื่ออะไร เออนี่เฮ้ยแกะเต็มเลยแกะแสดงว่าแถวนี้มันคือที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ต่างๆแล้วก็มีทะเลแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ น่ะมีผักเออมีผักเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเราเริ่มสร้างบ้านโง่ๆกันก่อนเลยเฮ้ยมันก็ไม่โง่หรอก โอเคก่อนแรกเลยเราจะต้องสร้างฐานก่อน เราจะสร้างบ้านไม่ต้องใหญ่มากเพราะบ้านนี้จะเอาไว้ใช้อยู่ชั่วคราว นี่เรา เริ่มใช้ตัวนี้เลยที่ผมใช้ตัวนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราเจอ creeper ใช่ไหมเราใช้หินฮะ เราเจอ creeper creeper ระเบิดบ้านเรามันจะไม่ไม่ไม่แรงมากมันจะไม่ทะลุแรงมากไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะใช่แหละ เออ แต่ว่าเรามีหินแค่นี้เองอ่ะมันจะพอเหรอ มีหินแค่นี้เองพอเหรอนี่เราไปเอาหินเพิ่มจากรูนู้นก็ได้ รูหนอน เฮ้ยมีหินเว้ย เรามีหินใช้แล้ว แค่นี้พอละไม่ต้องไม่ต้องเอาเยอะแยะอะไรมาก อย่าไปเยอะชีวิต อืม บ้านเรามันดูแบบเล็กๆนะ เออบ้านเริ่มแรกเราก็ไม่ต้องใหญ่มากเอาแค่เล็กๆก็พอ ประมาณนี้เอาไว้ให้หนูนอน ไม่ใช่คน เอาไว้ให้ตัวอะไรก็ไม่รู้นอน เฮ้ยนี่นี่มีเทคนิคการสร้างนี่นี่ไง อ่า มันดูไม่ค่อยเหมือนบ้านเท่าไหร่มันดูเหมือนอะไรสักอย่าง มันดูเหมือนกระต๊อบหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เอาเป็นว่าช่างมันเถอะเราจะต้องรีบสร้างให้เสร็จ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินเพราะถ้าพระอาทิตย์ตกดินแล้ว เราก็จะเจอกับปีศาจ ปีศาจที่แสนน่ากลัว ดีกว่าต้นไม้เยอะดี เหมาะกับการทำลายเหมาะกับการตัดไม้ทำลายป่า อะไรวะมืดเลยอ่ะเอาไปว่าช่างมันก่อน ต้องตัดไม้เพื่อที่จะสร้างบ้านที่รอดคืนแรกให้ได้ทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะรอดหรือเปล่า ว่าผมต้องต้องรอดแหละ เพราะถ้าผมไม่รอดแล้วใครจะรอด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงได้แล้วสามสิบเจ็ดอันพอเปล่าวะไม่น่าจะพอเอาไปเผื่อ อย่าคิดว่ามันพออย่าคิดไปเองทุกคนเราต้องไปเผื่อชีวิตต้องมีการเผื่อ เราต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าประมาณสามร้อยหกสิบห้าปี ไม้เข้าไปตัดเข้าไป ปึ๊บปึ๊บอีหกน่าจะพอแล้วแหละประมาณนี้น่าจะพอตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วทุกคน เราจะต้องรีบแล้วจะรอดไหมเนี่ยคืนนี้ เราต้องจุดไฟเราต้องมีไฟก่อนนะเรามีถ่านอยู่อันนึง เราน่าจะได้ไฟนี่วิธีการค้าถ่านแบบง่ายๆนี่เราได้ไฟมาแล้วเฮ้ยมืดแล้วเว้ยทุกคนมืดแล้ว เหมือนน่ากลัวจริงๆตอนมืด เราสร้างอะไรก็ได้ไว้ประมาณนี้ก่อนละกัน มืดแล้วทุกคน รอดไหมจะรอดไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ จุดไฟก่อนจุดไฟจุดไฟ ไฟไฟตามไฟตาม บ้านเป็นกระต๊อบอ่ะ นี่ เราต้องรีบนอนอย่าช้าไม่งั้นผีมันจะเกิดทุกคน ผีมันจะเกิด ปึ๊บปึ๊บนอนเลยกลางบ้านแบบนี้ จะหลับไหมปึ๊บเรียบร้อยตื่นมาแล้วทุกคน ไปดูกันว่าจะเราจะเจออะไรข้างนอกไหม จ๊ะเอ๋ มีอะไรไหม หลับคืนแรกนะก็ไม่มีอะไรนะเราก็รอดไปได้นะทุกคน โอ้ยยังไงก็ติดตาม คืนต่อไปนะคนว่าผมอ่ะจะรอดไหมนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งมีอะไรกดไปให้หมดเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของ Oat Survival นะฮะว่าเราจะมีคลิปอะไรมาให้ดูกันนะฮะอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะทุกคนผมว่าต้องสนุกแน่ๆเลยโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไปแล้วสวัสดีครับ
ก็รู้ว่าน้องๆทุกคนนะคิดถึงพี่นะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาโชว์การ ตีต้นไม้นะฮะ ตีเอาหญ้าไปปลูกข้าวนะฮะ